อย่าสิลีลาปานนั้น
เงินสิเบิดละเกณฑ์บ่มีเงินใช้แล้ว
เอาไปใช้ยังเงิน500
500บ่
เออ
500เดี๋ยวแบ่งไป100
เหลือสี่
สี่
เออ
เหลือสี่ ละ อีก400นึงเอาไปซื้ออิหยังแนวกินเบิด
400ซื้อแนวกิน
บ่อีกซื้อแนวกิน60
ก็เหลือ40
ฮะ
ก็เหลือ340ก็ว่าค่าสบู่กับค่าเสื้อสองตัวสบู่ก้อนหนึ่งเสื้อสองตัวเอา200
เอา140ก็พอ
<laughs> ขี้ดากแก็บสบู่ก้อนละ150
เอา
เสื้อตัวละ65สองตัว
อิหยังเกเหลือเงินอยู่อันนี้ส่ำนี้หนึ่ง จักบาทวะ320
ก็สร้าง
ต่อราคา
ไอ้สิว่าขี้ถี่ปานนั้นนะว่า
มันเบิดละเก เงินมันเบิดแล้ว
เอาซ้ำนี่มันยังถูกแล้วเสื้อตัวละ65สองตัวจักบาท
130
130สบู่ก้อนละ150 130บวก150เป็นเท่าใด280เอา200เอามา อย่า
เกดก็
บัดนั้นสิมาสั่งซื้อส่งเอาส่งอีกอยู่
เอาครึ่งหนึ่งก็พอ
ครึ่งหนึ่งยังเอามา150เอามา
120ก็พอละเกด
บอยสิมาต่อรอง
บ่มีแบงค์50
สีทอนมา
เกดบ่ทอน
เอามา เก็บไว้ใส่ไปโรงเรียนพอไปซื้อกินซื้อเล่น
มันสิไปแลกเงินมาให้เกด
ไปแลกยายตุ่มที่ล่ะ
เดี๋ยวเกดบ่ทอน
ไปแลกยายตุ่มที่ล่ะ เอามา เอามามันได้แต่ค่าสบู่ได้นี่
บ่คนละครึ่งก็พอเอาอย่างไรแท้
โอ้ยข้าแม่ว่าตัวละ20 บาทอะมันสิไปซื้อมาหาบขายโหลดเสือนะว่า อย่าลีล่ะ เอาว่าเลือกเสียให้200เสีย200ได้บาทนี่เอาว่า
เอาอย่างไรเกดเอา70ก็พอแล้วมั้ง
เอซีโอเวอร์ หนึ่ง หนึ่ง
มาเกดเงินนี้มันกว่าสิหาได้เด้ ปีหนึ่งหุ่นจังสิได้
หาใจไม่แต่หาขอผู้นั้นขอผู้นี้
โอ้ยเขาให้เอง
หาเองในตี้เสาร์อาทิตย์ก็ไปหาเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอิหยัง
เก็บขวดขาย
ว่า
เก็บขยะขาย
กว่าสิหาได้เกดมันยาก
เอามา ก่อนสิหาคนให้ได้บ่
ตั้งปีหนึ่งพุ่น
หนึ่ง หนึ่ง
มันหลายโพดเอาร้อยเดียวก็พอละเกด
หรือเสีย 200เอามาทีละแบงค์ร้อยนั่น
เอามา
เอามา
เดี๋ยวเกดบ่ทอนอุตส่าห์ไปแลกมา
เอามา บ่ลดจาก200แล้ว
เกดเอาแพงโพด
แพงตายประมาณว่าหนูซื้อเสื้อมาตัวละ20 บาท เอามา
อุ้ย
นั่นนั่นเดี๋ยวก็แตกอีก
สิเปลี่ยนหน้าจอมาใหม่แล้ว มา แม่น
เอาแบ่งร้อยมา
อิหยังกี
บอกว่า150บ่แม่น200แล้วลดแล้ว <laughs> เสียว่า70 บาทแล้วขิวด่ะ
เก็บมันหลายกู
เร็ว
ปาสิหาได้มันยากลำบาก
ๆเอามาอย่าลีล่ะ
เย็ดเอาไปเนี่ย
เอามา
มันโอ้มันหลายเว้ย
เอียงหลาย
เงิน
เอาบัตรหมูสิเอานั้นว่าหลายบัตรอันคอกหมูนั่นเธอละอันนั้นนั่นนั่นนี่นี่
เทียละ 10 บาทหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้มัน
10 บาทอยู่ยังมือเอามา
มันแบ่งแผลอยู่
แถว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 เอามา
เกียร์ก็สิเอาไปหลายเดียว
นี่แหละคันว่าเงินมันแม่ ขี่ทีขี่ทีก็ว่าเงินมันขันเงินหมูไข่เนี่ย
หลายกระดอกกระเดีย
เอามาเร็ว
เกียร์ตั้ง100พูน150พูน
ๆลดจาก200หรือเสีย200เอาไปเอาแบงค์ร้อยมาสองใบ
ตัวเกียร์บ่ทน
เอามา แม่มันบ่ให้หนู
เอา120ก็พอ
บ่
เป็น240เขารวมกัน
อีหยัง240อีหยัง
เอากันอันนั้นนี้
อีหยัง240
120 120
เขาเท่าไหร่มาหาที่บาทนี่
ก็เอาไป120
กล่าวมา
ไปมาอาบน้ำมีที
กล่าวมาอีก120ติล่ะ
กีเอาแบ่งยี่อันนั้นมา
<laughs> พอแล้วขิวดักต่อจาก200ลง150
แม่เบิ่งเนี่ยเกียร์เอาลายพูด
เออมันมีขากำไรแถมรูปทุน เอามาหนึ่ง
มันแบ่งเถียงนี่
มันแถบเบิดอะเอามาเบิดที่ละนั่นคำว่าปลอมนั่นเอามาเบิดนั่น
บัวเพียง
เอามาเบิดให้กับปลอมนั่นเร็วๆหลายตายว่าร้อยหนึงมาเลยอยากได้ส่งมันมีเงินซื้อส่งให้เด้อ
เกียร์มันหลายพูด มีพูดนู่ให้ไปละ50 บาท
มันสิเอา <laughs> เอามา
บาท